ศูนย์พัฒนาการจัดสวัสดิการสังคมผู้สูงอายุจังหวัดสงขลา ร่วมกับมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ โดยสถานีวิทยุกระจายเสียงมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ และองค์การบริหารส่วนตำบลท่าข้าม อำเภอหาดใหญ่ จังหวัดสงขลา ขอเชิญผู้สูงอายุและผู้ที่สนใจ ร่วมรับชมรับฟังองค์ความรู้ โรงเรียนผู้สูงอายุทางอากาศ โดยสถานีวิทยุมก.กับการเรียนรู้เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิต และการจัดการเรียนรู้ตลอดชีวิตของผู้สูงอายุ สถานีวิทยุมก.ให้ความรู้เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิต
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชม ท่านผู้ฟังและนักเรียนผู้สูงอายุทางอากาศภาคใต้ จังหวัดสงขลาทุกท่านค่ะ ดิฉันนางพิรุณใจเกลี้ยง เจ้าหน้าที่จากกองสวัสดิการสังคม องค์การบริหารส่วนตำบลท่าข้าม กลับมาพบกับท่านผู้ชม ท่านผู้ฟังนะคะ และนักเรียนผู้สูงอายุทางอากาศจากองค์การบริหารตำบลส่วนท่าข้ามอีกครั้งหนึ่งนะคะ ซึ่งในวันนี้นะคะ ดิฉันก็จะมาพูดคุยในเรื่องของการป้องกันอุบัติเหตุนะคะ ภายในบ้านและบริเวณนอกบ้านที่อยู่อาศัยนะคะ การป้องกันอุบัติเหตุนะคะ มีอะไรบ้างที่ป้องกันอุบัติเหตุสำหรับผู้สูงอายุนะคะ เช่นการบาดเจ็บที่พบบ่อยนะคะ ในผู้สูงอายุ อันดับต้นๆเลยนะคะ หนีไม่พ้นจากการพลัดตกเดินสะดุดล้มนะคะ ตรงนั้นนะคะ สำหรับผู้สูงอายุที่มีโอกาสเกิดอุบัติเหตุได้ง่าย และเมื่อเกิดอุบัติเหตุขึ้นแล้วนะคะ ก็จะมีโอกาสเกิดปัญหาแทรกซ้อนนะคะ ตามมาด้วยอายุของเรานะคะ แล้วก็ตามมาได้มากนะคะ เช่นกระดูกข้อมือ ข้อสะโพกนะคะ หรือกระดูกสันหลังหัก เลือดคลั่งในสมองเป็นต้นนะคะ ถ้าเราล้มลงไปแล้วนะคะ หรืออาจจะทำให้เราเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตได้นะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ เราก็มาป้องกันอุบัติเหตุภายในบ้านนะคะ เกิดขึ้นจากอะไรได้บ้างนะคะ สาเหตุของอุบัติเหตุนะคะ ในผู้สูงอายุนะคะ ก็จะมีการเปลี่ยนแปลงทางร่างกายนะคะ หรือสิ่งแวดล้อม หรือเกี่ยวกับยาเสื้อผ้านะคะ อันนี้ก็ทำให้เกิดอุบัติเหตุได้นะคะ เสื้อผ้าที่ใส่แล้วหลวมๆนะคะ เครื่องมือช่วยเดินเหล่านี้เป็นต้นนะคะ การเปลี่ยนแปลงทางร่างกายนะคะ การเปลี่ยนแปลงทางร่างกายของเรานะคะ อยู่ๆเราเกิดมองไม่เห็นขึ้นมานะคะ มองไม่ชัด มองไม่เห็น อันนี้ก็ถือว่าเป็นอุบัติเหตุเช่นกันนะคะ หรือบางท่านนะคะ อยู่ๆลูกหลานเรียกไม่ได้ยินนะคะ เกิดขึ้นมาจากเราสาวขึ้นหรือเปล่านะคะ ห อ่า ตรงนั้นตึงไปหมดนะคะ เช่นหูนะคะ ไม่ได้ยิน อ่า ถ้าบ้านเราก็เรียกว่าหูตึงนะคะ มันก็เป็นขึ้นมาได้เหมือนกันนะคะ เกิดขึ้นได้นะคะ อยู่ๆเสียงรถลูกมาบีบแตรหน้าบ้านนะคะ เราก็ไม่ได้ยินเสียงแล้วนะคะ นั้นเวลาข้ามถนนอะไรถ้าหูตึงแล้วนะคะ ในผู้สูงอายุก็จะลำบากนะคะ ในการเดินทางนะคะ กล้ามเนื้อนะคะ อ่า กล้ามเนื้อขาดความแข็งแรงนะคะ ในการช่วยพดุงตัวนะคะ เหมือนกับที่ลูกได้เคยบอกไปแล้วนะคะว่าในห้องน้ำนะคะ ควรมีราวจับนะคะ ถ้าไม่มีราวจับตรงนี้อุบัติเหตุก็เกิดขึ้นมาได้นะคะ เรานั่งโถส้วมนะคะ อ่า เราจับจับเราเกิดอ่อนแรงขึ้นมาตรงนั้นนะคะ ก็ต้องควรระวังกันนะคะ ข้อไม่ดีนะคะ เจ็บปวดตามข้อนะคะ อ่า บางคนก็เป็นโรคนะคะ ระบบประสาท อ่า เสื่อม กระดูกเสื่อมนะคะ บางคนก็เป็นเบาหวานนะคะ เป็นเบาหวานมานานๆนะคะ ก็จะทำให้เกิดอุบัติเหตุตรงนี้ได้เหมือนกันนะคะ หรือระบบหัวใจ หลอดเลือดนะคะ เช่นเจ็บหน้าอก หน้ามืด เวลา เปลี่ยนท่านั่งนะคะ พอนั่งนั่งนานๆนะคะ พอลุกขึ้นนะคะ ก็ควรระวังนะคะ ยืนขึ้นสักพักหนึ่ง แล้วก็เราก็ค่อยเดินนะคะ ไม่ใช่พอลุกขึ้นปั๊บเดินเลยนะคะ เปลี่ยนท่ากระทันหันนะคะ ในวัยของเราเรานะคะ ในวัยของนักเรียนเรานะคะ ถือว่าเป็นโรงเรียนผู้สูงอายุ เพราะฉะนั้นเราก็ควรระวังนะคะ ในการที่จะลุกขึ้นนะคะ หรือสิ่งแวดล้อมนะคะ สิ่งแวดล้อมรอบๆตัวเรานะคะ เช่นแสงสว่างนะคะ แสงสว่างไม่พอเดินมืดมืดนะคะ เดินลื่นมองไม่เห็นนะคะ ตรงนี้ก็เกิดอุบัติเหตุขึ้นมาได้เหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นควรควรดูนะคะ แสงให้พอเพียงนะคะ สำหรับบ้านของเราผู้สูงอายุนะคะ พื้นบ้านนะคะ พื้นบ้านไม่ใช้พื้นลื่นๆนะคะ โดยเฉพาะ พื้นที่เป็นมันนะคะ หรือที่เปียกๆนะคะ ไม่เปียกก็บางคนนะคะ เดินลื่นได้นะคะ การใส่รองเท้าเราก็เช็คด้วยนะคะ ว่ารองเท้าเรามีดอกไหม เหมือนกับยางรถนะคะ เราต้องตรวจสภาพของเราด้วยนะคะ แล้วก็ผ้าเปียกนะคะ ไม่ควรตั้งไว้ โดยเฉพาะหน้าห้องน้ำหรือในครัวหรือประตูนะคะ อย่าให้เปียก ผู้สูงอายุก็ จะหกล้มลงได้นะคะ จะเกิดอุบัติเหตุขึ้นมาได้ บันไดบ้านนะคะ บันไดบ้านถ้าลื่นๆ ติดกระเบื้องลื่นๆ หรือไม่มีราวจับนะคะ จับบันไดแล้วก็เดินขึ้นบันไดไม้นะคะ บางท่านยังใช้บันไดไม้ดุ้นเดียวนะคะ แล้วก็ไต่ขึ้นไปนะคะ ยังมีอยู่นะคะ ตรงนี้ก็เป็นอุบัติเหตุนะคะ ฝากลูกๆหลานๆนะคะ ช่วยเช็คนะคะ หรือบอกลูกหลานให้ช่วยทำราวบันไดนะคะ เราก็ป้องกันได้ด้วยตัวเราเองด้วยนะคะ ในห้องน้ำนะคะก็ไม่ต้องวางผ้าไว้นะคะ อ่า ไม่ ไม่มีราวจับก็เกิดอุบัติเหตุ แต่ถ้าเราเอาผ้าเปียกๆนะคะ ไปตั้งแล้วก็ให้ห้องน้ำเปียก ถ้าพื้นลื่นนะคะ ก็จะเปียกแล้วก็จะทำให้ผู้สูงอายุของเรานะคะ ลื่น ลื่นหกล้มลงได้ด้วยเหมือนกันนะคะ พื้นที่มีสิ่งของวางเกะกะนะคะ กีดขวาง เช่นสายไฟหรือเลี้ยงหลานนะคะ ฝากเด็กไว้กับผู้สูงอายุที่บ้านนะคะ อ่า เอาของเล่นมาให้ด้วยตอนเช้าหลานไปทำงาน เอาเหลนมาฝาก พาของเล่นมาเต็มนะคะ เสร็จแล้วไม่มีคนเก็บนะคะ จะเก็บก็ก้มๆเงยๆไม่ได้ในผู้สูงอายุนะคะ ไปเดินเหยียบของเล่นเด็กนะคะ ไปเหยียบเอารถสักคันหนึ่งพาลื่นไปตกที่หน้าบันไดเลยนะคะ เพราะฉะนั้นระวังนะคะ ระวังตรงนี้นะคะ เราก็ดูนะคะ ภายในบ้านของเราอย่าคิดว่าเราไม่มีอุบัติเหตุนะคะ ผ้าขี้ริ้ว ตั้งไว้บางทีเราอาจจะเดินสะดุดนะคะ ขาหนึ่งสะดุดไปแล้ว อีกขาหนึ่งก็สะดุดตามทำให้ผู้สูงอายุล้มได้นะคะ หรือแม้กระทั่งสัตว์เลี้ยงนะคะ สัตว์เลี้ยงของเรานะคะ ลูกหลานเลี้ยงแมวเอาไว้นะคะ เกิดวันดีคืนดีร้อนขึ้นมานะคะ แมวหิวข้าว เราเอาข้าวให้แมว แมวก็ข่วนเอานะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ หน้าที่เลี้ยงสัตว์หรือ สัตว์เลี้ยงในบ้านนะคะ มอบให้เด็กๆนะคะ ผู้สูงอายุไม่สมควรที่จะเลี้ยงแล้วนะคะ หมาบางบ้าน อารมณ์เสียกัดนะคะ ไม่มี วัยรุ่นไม่มีวัยทำงานออกไปทำงานหมดทิ้งคนผู้สูงอายุไว้ที่บ้านต้องระวังนะคะ สัตว์เลี้ยงด้วยนะคะ ทุกอย่างนะคะที่อยู่ในบ้านนะคะ แล้วก็นอกจากจะเป็นสิ่งของต่างๆแล้วก็ยังมียานะคะ ยานอนหลับนะคะ ยาก็อันตรายนะคะ เกิดอุบัติเหตุภายในบ้านได้เหมือนกัน ถ้าเรากินยามากเกินไปนะคะ ยาลดความดันในเลือด ยานอนหลับ เรากินเข้าไปเราหยิบกินหยิบผิดหยิบถูกนะคะ เราก็กินหลับไม่ตื่นเลยนะคะ เพราะฉะนั้นระวังเลยนะคะ ในเรื่องของยาบอกลูกหลาน ถ้าเราทำไม่ได้ เราอย่าบอกว่าเราได้ได้นะคะ เป็นสิ่งสำคัญนะคะ แล้วก็อุบัติเหตุก็จะเกิดขึ้นได้นะคะเสื้อผ้านะคะ เสื้อผ้าก็เป็นอุบัติเหตุได้นะคะ เสื้อผ้าที่ใส่นะคะ หลวมๆ ยาวลุ่มล่าม มีเชือกยาว ผูก เห็นเด็กวัยรุ่นใส่กัน มันบอกว่าแม่เฒ่าใส่ตาใส่ได้ เอามาให้แม่เฒ่าใส่ พอใส่ใส่ผูกเดินโบไปถูกกับขอตะขอประตู เราก็ล้มลงนะคะ ก็เกิดอุบัติเหตุได้เหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นเสื้อผ้าของเราที่สวมใส่นะคะ ในวัยผู้สูงอายุก็ไม่ควรที่จะมีโบ มีมีริบบิ้น มีอะไรมาติดมาแปะนะคะ เอาเสื้อผ้าง่ายๆนะคะ สวมใส่พอดีตัวนะคะ หรือเครื่องมือช่วยเดินนะคะ ช่วงมือค่อยเดินถ้าไม่ดีนะคะ เช่นไม้เท้า ที่ไม่มียางกันลื่นนะคะ หรือไม้เท้าที่ดอกมันหมดแล้วนะคะ พอเดินแล้วลื่นนะคะ พอสี่ขา พอตั้งลื่นปื๊ดไปเลยนะคะ ตรงนั้นก็หมั่นเช็คด้วยนะคะ ถ้ามีผู้สูงอายุอยู่ในบ้าน หรือมีผู้ป่วยอยู่ในบ้านนะคะ นักเรียนของเรานะคะ ก็ช่วยกันนะคะ หรือเราเป็นเองนะคะ นักเรียนเป็นเองก็บอกลูกหลานนะคะ เรา เราทำไม่ได้เอง แต่เราบอกลูกหลานสามารถที่จะบอกลูกหลานได้ว่าให้ช่วยดูช่วยเช็คให้หน่อยนะคะ แล้วก็จะได้ป้องกันอุบัติเหตุตรงนั้นด้วยนะคะ หรือรถเข็น ที่ไม่มี อ่า ไม่มีที่ห้ามล้อนะคะ ไม่ อ่า ถ้าเป็นรถยนต์ก็เรียกว่าไม่มีเบรกนะคะ แต่รถเข็นจะมี จะมีที่ห้ามล้อให้หยุดให้เดินได้นะคะ บังคับตรงนั้นได้ อ่า หมั่นเช็คนะคะ หมั่นเช็คตรงนั้น เพราะอุบัติเหตุในบ้านเกิดขึ้นได้เสมอนะคะ ถ้าเราไม่ช่วยกันดูแล ไม่ช่วยกันป้องกันนะคะ เราควรมองหาวิธีป้องกันและแก้ไขก่อนนะคะ ก่อนที่จะเกิดอุบัติเหตุขึ้นมานะคะ การป้องกันอุบัติเหตุในบ้านนะคะ บ้านที่มีผู้สูงอายุควรเป็นบ้านชั้นเดียวนะคะ เป็นบ้าน เป็นบ้านชั้นเดียวนะคะ เป็น อ่า ไม่ต้องทำสองชั้น สามชั้นนะคะ เพราะผู้สูงอายุขึ้นไม่ได้ เราทำบ้านชั้นเดียว อ่า เหมาะกับผู้สูงอายุนะคะ กรณีบ้านสองชั้นก็ควร จัดห้องพักสำหรับผู้สูงอายุอยู่ชั้นล่างนะคะ ถ้าวัยหกสิบขึ้นไปแล้วนะคะ ถือว่าเป็นผู้สูงอายุไม่ควรที่จะขึ้นไปนอนชั้นบนแล้วนะคะ เพราะอุบัติเหตุมันจะเกิดขึ้นได้ในบ้านเรานะคะ ห้องน้ำนะคะ ก็ควรลดระดับนะคะ อ่า ลดระดับอื่นๆลงมานะคะ สัก สามถึงห้า เซนติเมตรนะคะ เพื่อป้องกันน้ำไหลออกจากห้องน้ำนะคะ สู่ห้องอื่นๆนะคะ อ่า อย่าให้น้ำขังนะคะ เพราะผู้สูงอายุอันตรายนะคะ ปูพื้นยางนะคะ กันลื่นให้เต็มพื้นที่ห้องน้ำนะคะ อุบัติเหตุจากการลื่นล้มนะคะ ในห้องน้ำจะพบมากในผู้สูงอายุนะคะ ส่วนมากจะเข้าห้องน้ำอาบน้ำแล้วก็เดินลื่นล้มลงนะคะ และเป็นอันตรายถึงแก่ชีวิตได้นะคะ บางท่านก็ต้องนอนอยู่กับที่นะคะ เส้นเลือดแตกบ้างอะไรบ้างนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ทุกที่ทุกสถานที่นะคะ เรา เรา เราควรดูนะคะ การป้องกันอื่นๆนะคะ ส่วนในการป้องกันอื่นๆ เช่นให้มีแสงสว่างเพียงพอบริเวณขึ้นลงบันไดนะคะ แต่เมื่อกี้บอกไปว่าควร ควรใช้บ้านชั้นเดียว แต่ถ้ามีสองชั้นนะคะ ต้องให้แสงสว่างพอเพียงนะคะ กับผู้สูงอายุนะคะ อ่า ได้ ได้เดินได้สะดวกนะคะ ไม่มืด บางคนเดินนะคะ ตามืดมัวแล้วนะคะ ก็เดินคลำคลำไปนะคะ มองไม่เห็นนะคะ เดี๋ยวท่านก็จะสะดุดล้มลงมานะคะ ค่ะ ควรตรวจเครื่องไฟฟ้านะคะ ทุกชนิดนะคะ เครื่องไฟฟ้าในบ้านนะคะ ที่ ที่ใช้อยู่เป็นประจำนะคะ เช่นสายไฟปลั๊กไฟนะคะ ในห้องนะคะ หรือ อ่า ตรวจให้สภาพดีอยู่เสมอนะคะ หมั่นดูแลบอกลูกหลานนะคะ ผู้สูงอายุทำได้ไหม บางท่านทำไม่ได้ ท่านไม่ต้องเกรงใจลูกหลานนะคะ ลูกหลานก็ยินดีนะคะ ที่จะช่วยท่านนะคะ อ่า บอกลูกหลานให้ช่วยดูหน่อยว่าปลั๊กไฟทำไมมันไม่ติด อ่า ไปเขย่าเขย่าแล้ว สองสาม ครั้งก็ไม่ติดนะคะ เพราะฉะนั้นเริ่มเริ่มถ้าเราปล่อยไว้นะคะ เดี๋ยวก็จะเกิดอุบัติเหตุขึ้นมานะคะ หรือเวลาเราอาบน้ำล้างมือนะคะ ในครัวเราก็ควรมีผ้านะคะ ไว้สักผืนหนึ่ง ล้างจานเสร็จ อ่า มืดพอดีเลย จะเปิดปลั๊ก จะเปิดไฟนะคะ พอไปดูมือเปียกนะคะ ไปถึงก็เปิดปลั๊กไฟก็ไม่ได้นะคะ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องการป้องกันนะคะ ป้องกันตัวเองนะคะ อ่า ในบ้านของเราเราป้องกันตัวเองแล้วเราก็ดูนะคะว่าอ่า ป้องกันการรั่วของแก๊สนะคะ หรือการระเบิดตรงนี้เราก็ตรวจสอบนะคะ เครื่องมือที่เราใช้บอกลูกหลานอีกเช่นกันนะคะ มีอะไรก็คุยนะคะ เราไม่ใช่ว่าเรา เราโตมาก่อนเราทำได้ไม่ได้แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเราป้องกันไว้ก่อนนะ ก่อนที่จะเกิดอุบัติเหตุนะคะ ดังนั้นอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นในบ้านของเรานะคะ ถ้าเรารู้จักป้องกันอุบัติเหตุนะคะ มันก็อยู่ได้นะคะ ส่วนอุบัติเหตุสำหรับผู้สูงอายุนะคะ ที่ออกไปนอกบ้านนะคะ บางท่านนะคะ อ่า เดินออกกำลังกายนะคะ หรือบางท่าน อ่า ไปรถประจำทาง หรือขับรถ รถยนต์ รถมอเตอร์ไซค์ รถอะไรนะคะ ถีบรถปั่นจักรยานนะคะ มีครบเลยนะคะ หรือแม้กระทั่งในการเดินนะคะ ก็เกิดอุบัติเหตุขึ้นมาได้นะคะ ให้ท่านผู้สูงอายุนะคะ ใส่รองเท้าหุ้มส้นนะคะ เพื่อที่จะเดินไม่ล้มไม่สะดุดนะคะ อ่า รองเท้าหุ้มส้นที่ใส่นะคะ ไม่ให้หลวมนะคะ อย่าใส่หลวมนะคะ ขณะเดียวกันนะคะ ระวังลื่นนะคะ พอเราใส่เราก็ดูด้วยนะคะ รองเท้าเราก็ต้องดูที่กันลื่นได้ด้วย ถ้ารองเท้าเสื่อมแล้วเราก็อย่าเอามาใส่นะคะ ถ้าใช้ไม้เท้าก็ต้องมีความเหมาะสมนะคะ และมี อ่า ป้องกันการลื่นที่ปลายด้ามด้วยนะคะ บนถนนบางทีเราเดินออกกำลังกายบนถนนนะคะ เราเดินเดินนะคะ ไม้เท้าเราลื่นดอกหมดแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นต้องหมั่นดูตรงนั้นด้วยนะคะ ไม้เท้าเดี๋ยวนี้ก็เปลี่ยนได้นะคะ ถ้าเราใช้ร่มแทนนะคะ ก็สามารถมองทะลุ อ่า ที่เปียกได้ด้วยนะคะ ร่มคันนั้นเรา เราย่ำลงไปมันไม่ลื่นนะคะ ค่ะ ในการข้ามถนนนะคะ ต้องแน่ใจเราต้องดูให้ดีก่อน ในผู้สูงอายุนะคะ บางคนตามืดมัวนะคะ พอมองปั๊บ ซ้ายไม่มี ขวาไม่มี กลับไปมองขวาอีกที ไม่มองซ้ายแล้วนะคะ ซึ่งขวาเราจะต้องเดินข้ามก่อน รถมานะคะ บีบแตรก็ไม่ได้ยิน ตรงนี้เราก็ควรระวังด้วยนะคะ ในการข้ามถนนนะคะ ถ้าเดินในเวลากลางคืนนะคะ ในเวลากลางคืนนะคะ เสื้อผ้าที่เราจะใส่นะคะ เราก็ควรใส่สีขาวเพื่อเดินในมืดนะคะ ถ้าใส่สีขาวจะได้มองเห็นนะคะ หรือเราถ้าจำเป็นจริงๆนะคะ หากไปในที่มืดเราก็ควรพกไฟฉายไปด้วยนะคะ เราอย่าไปเดินใส่เสื้อสีขาว อ่า ครูบอกว่าให้ใส่เสื้อสีขาว ไฟฉายไม่ต้องแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นไฟฉายก็จำเป็นนะคะ ต้องพาไฟฉายด้วยนะคะ ใส่เสื้อสีขาวคนที่มองหาไปเดินหลงทางหลงทางลูกหลานไม่เจอก็ไปหาได้นะคะ แล้วก็เราต้องพกไฟฉายด้วย ถ้าเดินทางคนเดียวนะคะ ควรพกนกหวีดดีมากเลยนะคะ เราเป่าไม่ใช่เดินเป่าเป็นระยะระยะไม่ใช่นะคะ เราพกนกหวีดไว้ในกระเป๋าเราไม่ได้ไปไล่ใครนะคะ และก็กระเป๋าเมื่อมีอุบัติเหตุหรือเหตุร้ายเกิดขึ้นนะคะ จะได้มีผู้คนได้มาช่วยเหลือท่วงทันทีนะคะ อาจจะบางคนไปเดินเดินแล้วก็รถเฉี่ยวนะคะ ออกกำลังกายคนเดียว ผู้สูงอายุแข็งแรงแล้วไปเดินสักหน่อยตอนเช้า ไปถึงรถเฉี่ยววัยรุ่นมาเฉี่ยวไปแล้ว เรียกใครก็ไม่ได้ยิน เพราะฉะนั้นการที่เราพกนกหวีดนะคะ ก็จะเป็นเรื่องสำคัญนะคะ ป้องกันได้ด้วยนะคะ ตรงนั้นนะคะ แล้วก็การ การเดินทางโดยรถประจำทางนะคะ เวลาเราขึ้นรถนะคะ เราอย่านอนหลับ เราอย่าพยายามอย่าง่วงนะคะ หาอะไรทำหรือมีเพื่อนข้างๆคุยก็ได้นะคะ ถ้าเรานั่งหลับนะคะ ไม่ระวังนะคะ เมื่อรถ รถหยุดนะคะ หรือรถขี่เร็วๆนะคะ หากเลี้ยวกระทันหัน เราตั้งหลักไม่ทันนะคะ ตรงนั้นเราก็ลื่นลงมาได้ด้วยนะคะ รถมันกระชากทีเดียว ถ้าเรา ไม่แน่ใจนะคะ เรานั่งการทรงตัว เราอย่าหลับดีกว่านะคะ ถ้าเราไม่หลับนะคะ การทรงตัวของเราก็จะดีกว่าที่เราหลับนะคะ หรือเวลาลงจากรถนะคะ ให้ดูนะคะ ถ้าเราลงไม่ได้ เราอย่า เราอย่าฝืนนะคะ แล้วเราไม่ต้องอายนะคะ ถ้าลงจากรถโดยสาร ถ้าลงไม่ได้บอกลูกช่วย ช่วยจับมือยาย ช่วยพายายข้ามถนนด้วย ช่วยพายายลงจากรถหน่อย ยายมองไม่เห็น อะไรก็ว่าไปนะคะ เราอย่าอายนะคะ เด็กๆเดี๋ยวนี้นะคะ เด็กๆก็ช่วยได้นะคะ ส่วนการขับรถในผู้สูงอายุนะคะ ถ้าขับรถ ขับรถเราต้องเช็คให้ดีนะคะ บางท่านยังขับรถเร็วอยู่นะคะ ให้ขับรถให้ช้าลงนิดนึง อย่าไปเร็วตามวัยรุ่นนะคะ หากเป็นการขับรถทางไกลหรือให้หยุดพักบ้างนะคะ เราอยู่ท่าข้ามเราจะไปพัทลุง ไม่ไหวเราก็บอกลูกหลานได้ ถ้าเราคิดว่ายังไหวเราก็ไปช้าๆนะคะ แล้วก็ หยุดพักเป็นระยะระยะนะคะ แวะเข้าปั๊มก็ได้นะคะ ไม่ควรขับรถทางไกลนะคะ เพราะผู้สูงอายุถ้าเริ่ม หกสิบ แล้วก็จะมีพลังนะคะ บอกว่ายังไม่แก่นะคะ ส่วนมาก แต่นักเรียนของเรานะคะ แข็งแรงทุกคนนะคะ เพราะฉะนั้นช่วยกันนะคะ ป้องกันอุบัติเหตุในบ้านหรือในรอบตัวเรานะคะ ควรทำยังไงก็เหมือนที่บอกมาแล้วข้างต้นนะคะ อ่าแต่ถ้าไม่ ไม่แน่ใจนะคะ ก็งดขับรถเป็นการดีนะคะ ในการ ในการขับรถของผู้สูงอายุนะคะ เพราะว่าบางคนบอกว่าไปใกล้ๆนะคะ ขับไปได้แต่ขากลับกลับไม่ได้นะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ การป้องกันอุบัติเหตุนะคะ รอบข้างของเรานะคะ เราเอาข้าวให้แมว เราทำครัว บางครั้งเราทำครัว ถ้าเกิดผู้สูงอายุนะคะ อาจจะลื่นล้มมีดบาดเราก็ได้นะคะ เอาข้าวให้หมาเหมือนที่ลูกบอกนะคะ ว่าเอาข้าวให้หมา หมากัด หมามันกินไม่อิ่ม เรามองก็ไม่เห็นใส่ใส่ลงไปนะคะ มันก็เกิดอันตรายสำหรับเราด้วยนะคะ ตรงนั้นนะคะ การป้องกันอุบัติเหตุในบ้านนะคะ และบริเวณที่อยู่อาศัยของเรานะคะ ส่วน ส่วนในที่ห้องนอนก็เหมือน เหมือนเดิมนะคะ เหมือนที่บอกไปแล้วในข้างต้นนะคะ ว่าพยายามอย่าเอาของนะคะ ไปกีดขวางในบ้าน บ้านผู้สูงอายุนะคะ เราต้องควรจัดให้เรียบร้อย และก็ไว้ให้เป็นระเบียบนะคะ เพราะถ้าเมื่อไหร่ที่ท่านเกิดเดิน ล้มพลาดลงมานะคะ เมื่อนั้นลูกหลานก็จะเสียใจนะคะ เพราะว่าถ้าล้มแล้วผู้สูงอายุก็จะมีโรคอื่นตามมานะคะ เช่น อ่า เส้นเลือดแตก เส้นเลือดในสมองแตก อ่า เราก็ต้องมานั่งดูแลกันอีกนะคะ เหมือนคนที่บ้านนะคะ อยู่กันสองคนนะคะ พยายาม อ่า คนนึงนั่งว่างๆ ไม่รู้จะทำอะไร อ่า ลุกขึ้นไปเก็บไปกวาดไปจัดนะคะ แต่ถ้าเราทำไม่ได้ เราขัดใจนะคะ บ้านเราก็เรียกว่าขัดใจนะคะ ถ้าอยากจะทำแล้วทำไม่ได้ เราก็ขอช่วยลูกหลานได้นะคะ เราอย่าคิดว่าเราเก่ง เราทำได้ เราเก่ง เดี๋ยวพอไปถึงก็มีท่อนไม้ตั้งอยู่ ท่านไปถึงก็แบก อยู่ๆท่านอ่อนแรงขึ้นมา ไม้ท่อนนั้นจะล้มทับท่าน ก็จะเกิดอุบัติเหตุได้ขึ้นเหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ เราก็ต้องดูแลนะคะ ดูแลตัวเองนะคะ ป้องกัน ดูแลด้วยการป้องกันนะคะ อุบัติเหตุนะคะ ภายในบ้านและบริเวณนอกบ้านนะคะ เล้าไก่ก็ทำให้เกิดอุบัติเหตุได้ด้วยนะคะ ใครที่เลี้ยงไก่นะคะ เราไปนั่งนะคะ ค่ะ มีทุกอย่างนะคะ การป้องกันอุบัติเหตุภายในบ้านและบริเวณนอกบ้านที่อยู่อาศัยของเรานะคะ การป้องกันในบ้านและบริเวณนอกบ้านสำหรับผู้สูงอายุเป็นเรื่องสำคัญนะคะ อ่า ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังคะ ที่ฟังอยู่สามารถนำไปปรับและก็ประยุกต์ใช้ การดำเนินชีวิตกันได้นะคะ และนักเรียนโรงเรียนผู้สูงอายุทางอากาศ เมื่อรับชมรับฟังแล้วนะคะ ก็จะได้นำไปเป็นแนวทางนะคะ ไม่ใช่ว่าลูกสอนนะคะ ให้เอาไปเป็นแนวทางนะคะ ในการป้องกันตนเองนะคะ ได้ด้วย ได้ด้วยนะคะ เวลาเสนอรายการนะคะ และบทเรียนในวันนี้นะคะ หมดลงแล้วนะคะ หมดเวลาไปอีกแล้วนะคะ ก็ต้องขอขอบพระคุณนะคะ สำหรับการติดตามรับชมรับฟังนะคะ พบกันใหม่นะคะ อีกครั้งหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังสามารถติดตามรับชมรับฟังองค์ความรู้โรงเรียนผู้สูงอายุทางอากาศได้ทางสถานีวิทยุกระจายเสียงมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ทั้งสี่ภูมิภาค มก.บางเขน เอ เอ็ม หนึ่งหนึ่งศูนย์เจ็ด กิโลเฮิรตซ์ รับชมรับฟังผ่านทางเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เรดิโอ ดอท เค ยู ดอท เอ ซี ดอท ที เอช มก.เชียงใหม่ เอ เอ็ม หกหนึ่งสอง กิโลเฮิรตซ์ รับชมรับฟังผ่านทางเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เคอร์พลัส หกหนึ่งสอง ดอท คอม มก.ขอนแก่น เอ เอ็ม หนึ่งสามหนึ่งสี่ กิโลเฮิรตซ์ รับชมรับฟังผ่านทางเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เคอร์พลัส หนึ่งสามหนึ่งสี่ ดอท คอม มก.สงขลา เอ เอ็ม หนึ่งสองหกเก้า กิโลเฮิรตซ์ รับชมรับฟังผ่านทางเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เคอร์พลัส หนึ่งสองหกเก้า ดอท คอม และช่อง YouTube KU Radio Thailand อย่าลืมเรามีนัดกันนะคะ